นี่ทำอะไรเนี่ย
อืม
ทำยำไข่ดาวต้ม
ทำยำไข่ดาวซึ่งไม่มีอะไรเลย
ยำไข่ต้มไม่ได้ว่าไข่
เออยำไข่ต้ม
อันนี้คือถ่ายก่อนใช่ไหมยังไม่พิสูจน์อ่ะ
อืม
เรียวๆอะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่มีไม่เห็นแรงป้านอร่อยเลยของเรามีพร้อมมาสั่
โชว์โชว์สินอันนี้อย่าก่อนสิ
พร้อม นี่ฉันทำเลย
แนะนำก่อนแนะน
อ๋อ
นี่ ไม่ไม่ใช่เลย
อะไรคิดเห็นแต่ครึ่ง อันนี้หน้าก็ไม่เห็น
หัน
ำแนะนำอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะวัตถุดิบก่อน
ต้นมาแล้ว ไม่เลย
อะไร
นั่งลง
มามามาเลย อย่าเขิน
กูไม่ได้กินข้าวชัวร์กูว่านะ
อย่าเขินเขาให้เขาเขินเรา
มานี่ต้น หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ
กูไม่ได้กินข้าวชัวร์มากเฮ็ดกระเฮ็ดมันไม่มีวิดีโออยู่แล้ว
เฮ็ดค่ะ นี่ล้างให้แล้ว
มันไม่มีเสียงอยู่แล้วจากย่ำอีหยางเด้อปะ เก่งเก่งไม่ยายแบ่งไม่มีอะไรเลยได้ยายตักแตน
เอาน้ำตาลให้หน่อย
ฉันมีครบทุกอย่างวะสั่น
น้ำอะไรนะ น้ำปลา
น้ำตาล น้ำตาล
นั่นรอ
พี่ก้องกินได้ไหม
ได้
กินได้เหรองง
นี่ฉันล้างแล้ว
นั่งเลยนะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเราจะขยับ
ก็ลืม กินกี่คนล่ะ
ไข่ไม่สุกเหรอ
อุ้ยอยากกินนะ
ไข่เน่า
มันคือสุก
ต้มอีก
ต้มอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนจีน
ต้มไข่ยังไงเนี่ย คุณต้มไข่ต้มไข่ยังไงคะเนี่ย ไม่ใช่ไข่ต้มนะคะ
พี่มีมาถ่ายตอน
บอกว่าต้มแปดนาที
สูตรยังแปดนาทีนี่คือน้ำเดือดหรือว่าตั้งแต่ตั้งหม้อ
แปดนาทีแล้วเหรอ แปดนาทีเริ่มจากตั้งหม้อ
เฮ้ยน้ำต้ม
คุณจะได้ไข่ยางมะตูม แล้วก็อีกสองนาทีปิดฝา
เธอใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้
เธอไม่ได้ใส่ทีละนิดทีละนิดเหรอ
ใส่ทีละนิดเหรอ
แต่ทีนี้ทำไมหมูสับแหมไม่ได้เป็นหมูอัน
ใส่ไปเลยเหรอ
เออ
แล้วก็คนๆเหรอ
คนๆทีนี้น่ะ แมน
ก็คนๆให้มันแตกๆหน่อย
โบซุปบกเขือ
ไม่อ่อม
อ๋อ
เอาเยอะไหมอ่ะทำงาน
คือเราไม่
ยังไงเอาหมูลงไหมเอาหมูลง
ได้ เจ้าน่ะไปเอาไข่เจ้ามาวางก่อนไป แล้วก็ค่อยเอาแบบ ถ้างั้นก็เอาหมูสับเอานี่ออกแล้วเอาไข่ลงแล้วก็คนในนี้
อะไรมีมีตั้งกล้องรีวิวด้วย
เอา เอาเอาอะไร เอาหมูทำยังไงก่อน เอาหมูใส่นี่เหรอ
เออเอาหมูใส่นี่แล้วก็ไปเอาไปคนในนั้นไป
นี่อันนี้ เอาหมูใส่นี่
อันนี้ของพี่แนน
อ๋อไม่เข้าใจอะไรอีก
เป็นยูทูบเบอร์กันแล้ว
มาแล้วไข่มาแล้ว
โอ๊ยอย่าต้มไข่แบบนี้อีกนะแปดนาทีคือนับจากที่
อะไรเนี่ย
เอา
เออคุณทำอะไร
เอาราดเลย
ไม่ร้อนเหรอ
ของพี่ต้ม
มีเลยบอกในนี้ในนี้
ซื้อเซเว่น
ร้อนไหม
นี่ค่ะ พี่แดงมานั่งนี่นี่
แล้วก็ซื้อเซเว่นไข่นี่คาร์บอนด้วย
นี่ไง
ยังไม่มันก็ย
แม่ ของพี่ต้อมนั่งไหนพี่ไปนั่งไป
หมูสับไปตักมาอะไรไง เอาหมูสับก่อน
จับกันก็ได้นะ
ร้อนไหมคะ
ขอขอช้อนแล้วก็เครื่องปรุงด้วย
เอา
ตรงนั้นก็คือ
มันต้องเทน้ำออกก่อนเวลา
น้ำพริก ปลาทูน้ำพริกน้ำปลาน้ำพริกน้ำพริกกับน้ำปลา
มันไม่มี มามาให้หนูกินนะ
มันไม่มีจริงๆนะ
โอ้
ไม่แหละ
แต่ยายใบไม้จะชอบกิน
บอกตอนไหนอะ ว่า หนูบอกว่าอย่าลงมา
ระวังต้นโอ๊ย
เราไม่ต้องกินปรุงหรอกกินแบบจืด
สรุป
ก็คือเอามาค่ะ
สรุปเอาน้ำร้อนลดต้นไม้ดรนรงค์
มึงอย่าไป
แล้วต้นไม้ก็ตาย
ต้นไม้น้ำตาย
ก่อนรถต้นไม้โดนแขนเจ้าของแล้ว มึงไปโดนต้นไม้เขานะ
ที่ไปลดต้นไม้เขาเด้
ต้นไม้ผมนี่ไม่มีที่ไหนเหมือนนะ
อ เออ
แค่แค่ต้นไม้อะ
โอเค
โอ้ยน้ำมันเยอะมากเลยที่แบงค์หมูสับ
ไม่เป็นไรมันเป็นโปรตีน
จ้ะโปรตีนที่ ที่ไม่สามารถกำจัดได้ด้วยตัวเอง
ไม่มีเมนูอื่นกินด้วยนะวันนี้ มา อร่อย อร่อย
อร่อยพี่น้อง เราจะไม่
โอ้
หนูร่วงให้หนู
เราจะไม่สนใจ process ในการทำเราสนใจแต่รสชาติ
โห
เราสนใจเป้าค่ะ
เออ
กระบวนการเราไม่สน
หน้าหน้าตาไม่น่ากินก็ช่างมัน
ล่าเลยจ้า
แต่คนทำหน้ากินก็พอใช่ปะ
แมน
เฮ้
เฮ้ย
ย
อิสบริ
ว้าว
แต่กูกลัวสักวันหนึ่งกูได้หงายว่ะ อื
ล่าเลยจ้า
ม
ยั่วยั่วๆจ้า ยั่วยั่วบดบดยั่วยั่วบดบด
อืม
เออพี่ต้นต้องเต้นยั่วๆบดๆด้วยนะหมุนไปเต้นไป
แสบบ่น้อนี่น้อ
เสร็จ เสร็จแล้ว
มีเรากินสองคนยายแบงค์
น้องจินด้วย
อืมหนูด้วย
เสร็จแล้วค่ะ
อืม.